สูตรสุดยอดดินปลูกพืชผักงามยกสวนปลูกต้นไม้นี่ผลดกโตเร็วนะครับเป็นสูตรที่ดีมากๆแล้วเราชื่อทำใช้ในสวนนะครับขั้นตอนแรกครับคุณเอามาครับเนี่ยคือหน้าดินนะครับหน้าดินนะครับที่เป็นดินร่วนนะครับหนึ่งส่วนดินร่วนนะครับที่เป็นหน้าดินตอนต่อมานี่ครับมูลวัวนะครับหนึ่งส่วนครับ นี่ ดินหนึ่งส่วน มูลวัวหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวครับ ขุยมะพร้าว หนึ่งส่วนนะครับ ง่ายแสนง่ายแล้วก็ใช้ดีเราชื่นใช้ดินสูตรนี้นะครับพืชผักงามครับต่อมานี่คือ สูตรที่เราชื่นใช้แล้วก็ใช้อันนี้คือใบไม้หมักนะครับเราชื่นก็ใช้ใบของพืชตระกูลถั่วอ่าอันนี้คือเราใช้ใบก้ามปูหมักนะครับแต่ว่าคุณใช้ใบพืชตระกูลถั่วได้ทั้งนั้นหางนกยุงฝรั่งต้นใบทองหลางใบทองหลางหมักนี่ยิ่งดีเลยวันนี้เอิร์ธชื่นใช้ใบก้ามปูหมักขั้นตอนต่อมานะครับ ความสนุกสนานครับเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับบอกทีว่า ดูเอิร์ธสดชื่นแล้วได้สาระประโยชน์อะไรบ้างทำไมถึงชอบดูเอิร์ธสดชื่นและดูกี่โมงจากจังหวัดอะไรนะครับขั้นตอนต่อมาครับนี่คือน้ำนะครับใช้น้ำคลองน้ำฝนได้ทั้งนั้นนะครับแล้วก็คือความสนุกสนานที่เราเคยทำเอาไว้คือจุลินทรีย์ที่เราเลี้ยงเอาไว้จุลินทรีย์เนี่ยใช้จุลินทรีย์อะไรก็ได้ที่ ใครเคยดูรายการเอิร์ธสดชื่นจุลินทรีย์อะไรแล้วเคยลองทำใช้ได้ทั้งหมดนะครับจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับก็ดีเพราะว่าจะย่อยสลาย ได้เร็วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้ได้นะครับจุลินทรีย์ใบทองหลางใช้ได้เพราะว่าเราจะเอามามาช่วยในการย่อยสลายให้จุลินทรีย์เขาสร้างเนื้อสร้างตัวก็จะย่อยสลายสิ่งเหล่านี้นะครับทำให้ดินดีจุลินทรีย์เนี่ยคืออะไรก็ได้นะจุลินทรีย์ที่เคยดูที่รายการเอิร์ธสดชื่นทำเอาไว้นะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจุลินทรีย์ใบทองหลาง นะครับ จุลินทรีย์ หน่อกล้วยได้ทั้งนั้นนะครับใส่ไปเลย ห้าช้อนครับปุ๋ยปลาครับ อ่าใครเคยดูรายการเอิร์ธชื่นทำไว้นะครับทำแล้วก็บอกนะครับปุ๋ยปลาใส่ไปเลยห้าช้อนครับสอง สาม สี่ ห้าใส่ได้เยอะไม่เป็นไรครับอันนี้ครับ ที่สวนเอิร์ธชื่นก็ทำปุ๋ยใช้เองนะครับทำจุลินทรีย์ใช้เองเราประหยัดต้นทุนแล้วมันได้ผลที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ อย่างมะละกอที่ใครเห็นเนี่ยออกผลเยอะๆดกๆเนี่ยก็ใช้ปุ๋ยป่าเนี่ยแบบนี้แหละครับแล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยหมักแบบไม่กับกองแล้วเราก็ลดไปเลยนี่ เดี๋ยวจะให้ดูว่าความชื้นตรงนี้ก็สำคัญนะครับถ้าคุณทำที่บ้านนะครับในเมืองคุณก็เอากระบะใหญ่ๆเนอะคุณตากล้องเนอะ มาใส่ได้แต่เดี๋ยวว่าเออเราชื่นทำอ่ะกองไว้ตรงนี้เลยเราใช้ตรงนี้เราจะเอาไปใช้แบบแนวแบบว่าปลูกผักบ้างนะครับเออเราชื่นจะปลูกผักก็จะใช้อันนี้แหละครับเห็นไหมแล้วมันก็จะได้ความดินที่แบบ ร่วนซุยนะครับ เราใช้หน้าดินที่เป็นร่วนซุยเดี๋ยวจะมาดูความชื้นประมาณไหนกันนะครับนี่เห็นนะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเหมือนเธอกับฉันที่เข้าใจฮันแน่ความชื้นนะครับ เราดูยังไงนี่ครับเราก็มากำอย่างนี้เลยนี่ ถ้ามันน้ำไหลออกเป็นโจ๊กเนี่ยไม่ได้นะครับเนี่ย จะแต่ว่า สามารถกำได้เห็นนะกำแล้วเป็นก้อนนะครับนี่คือความชื้นที่พอดีมากสูตรนี้ทำใช้ปลูกผักเนี่ยคืองามเลยไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอะไรแล้วคือทำใช้ได้เลยแล้วก็ทำใช้ปลูกไม้ผลเนี่ย ดีมากๆนะครับเนี่ยเราก็ใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายนะครับหมักเอาไว้ขั้นตอนต่อมานะครับพอได้ความชื้นแล้วง่ายๆเลยคุณทำไปใช้ที่บ้านเนี่ยคุณเอากระสอบมานะครับเก็บใส่กระสอบนะครับใส่กระสอบไว้สักครึ่งกระสอบนะครับแล้วก็มัดไปปลายนะครับมัดไปปลายให้มันมีพื้นที่แล้วคุณก็วางเอาไว้นะครับวางไว้เฉยๆอย่างเงี้ยนะครับสองเดือนนะครับหนึ่งเดือนถึงสองเดือน พอเสร็จแล้วเขาเรียกว่าหมักให้จุลินทรีย์มันย่อยสลายทำงานอะไรแล้วคุณก็เอาไปปลูกต้นไม้ได้ปลูกพืชผักงามคุณไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเลยปลูกผักนี้คืองามเลยก็ได้ดินปลูกอย่างดีนะครับคุณสามารถเอาไปใช้เองเอาไปสร้างอาชีพได้นะครับสร้างรายได้ได้นะครับดูเสร็จแล้วบอกความรู้สึกต่อเอิร์ธสดชื่นนะครับวันนี้เอิร์ธสดชื่นก็มาทำสูตรดินให้ดูแล้วใครอยากดูเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้อะไรบอกเอิร์ธสดชื่นครับสิ่งที่สำคัญที่สุดของมนุษย์คือลมหายใจเอิร์ธสดชื่นก็มาปลูกต้นไม้ให้กับโลกใบนี้เพราะว่ามีประโยชน์ต่อลมหายใจปลูกคนละต้นสองต้นนะครับแล้วคุณจะสดชื่น